สวัสดีครับ วันนี้ผมได้นำนะครับเหรียญเม็ดแตงท้าวเวสสุวรรณยันสวนนะครับของหลวงปู่แผ้ว มาให้เพื่อนๆชมนะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับรายได้นะครับ จัดซื้อเครื่องมือแพทย์ให้ศูนย์โรคหัวใจนะครับของโรงพยาบาลนครปฐมนะครับ ตอนนั้น ที่ผมได้เหรียญนี้มานะครับผมก็ได้ไปที่วัดแล้วก็ทำบุญไปหนึ่งร้อยบาทนะครับแล้วก็ ทางวัดก็ได้ให้ เหรียญท้าวเวสสุวรรณเม็ดแตงยันสวนรุ่นนี้มานะครับ เหรียญเม็ดแตงท้าวเวสสุวรรณยันสวนนะครับซื้อเครื่องมือแพทย์นะครับทั้งแบบตัดปีกและไม่ตัดปีกประกอบไปด้วยหนึ่งนะครับเหรียญนำเลิก ชุดทองคำสร้างเก้าชุดนะครับ ทำบุญชุดละ หนึ่งแสน บาทนะครับถึงได้ เหรียญมานะครับ ลำดับที่สองนะครับเหรียญทองคำสร้างยี่สิบเก้าเหรียญร่วมทำบุญเหรียญละ สี่หมื่น บาทนะครับสามเหรียญเงินสร้าง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญครับ ทำบุญเหรียญละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ ต่อมา สี่เหรียญเนื้อชนวนนะครับสร้างเก้าสิบเก้าเหรียญทำบุญเหรียญละ แปดร้อย บาท นะครับ ลำดับที่ห้าเหรียญเนื้อทองฝาบาทนะครับสร้าง สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญทำบุญเหรียญละห้าร้อย บาทนะครับ ลำดับสุดท้ายนะครับ หก เหรียญเนื้อทองแดงนะครับอย่างที่ผมได้มานะครับสร้าง สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญเท่านั้นนะครับ ทำบุญเหรียญละหนึ่งร้อย บาทนะครับอย่างที่ผมทำไปนะครับก็ทางวัดก็ได้ให้เหรียญนี้มานะครับ เอ่อ เป็น เหรียญที่ค่อนข้างนิยมแล้วนะครับค่อนข้าง ที่จะ ผมไม่แน่ใจว่าตอนนี้ไปที่วัดจะมีหรือเปล่านะครับเพราะทางในเว็บอย่างเงี้ยตลาดเนี้ยเขาก็เริ่มค่อนข้างที่จะเล่นเช่าหากันอยู่หลากหลายร้อยแล้วนะครับเหรียญนะครับอย่างที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับเหรียญทำออกมาได้ดีนะครับมีรอยเส้นขนแมวนะครับมีความคมชัดสวยมากเลยนะครับเอาไปเลี่ยมบางคนได้ได้เอาไปเลี่ยมเป็น ทองคำหรือไม่ก็เลี่ยมใส่ตลับเงินอ่ะขึ้นมากเลยนะครับ เหรียญนี้ผมก็มีอยู่เหรียญเดียวนะครับเสียดายว่าวันนั้นเช่ามาแค่เหรียญเดียวนะครับ เหรียญที่สวยด้วยนะครับ แล้วก็ด้านหลังนะก็จะมีรอยตอกโค้ดด้วยนะครับ มีรอยตอกโค้ดข้างหลังด้านบนนะครับ ก็ขอบคุณสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะครับแล้วก็กดติดตามทุกท่านเลยนะครับผมก็พยายาม หาพระ มารีวิวให้เพื่อนๆชมนะครับ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามารับชมนะครับ ขอบคุณนะครับ